การจัดการ Money Management หน้าตักของเรากับเงินเก็บของเราอะเงินสำรองของเรา ทีนี้หลักการคือเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เงินที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอะกับเงินที่เป็นเงินเทรดอะมันเป็นคนละก้อนกัน เพราะถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่จะต้องถอนเงินจากก้อนที่เราใช้เทรดอะออกมาเพื่อใช้จ่ายอะค่ะ เราจะเห็นการยุบการยวบของเงินที่มันเป็นเงินเทรดของเราอะแล้วสิ่งเนี้ยถ้าเรายังไม่ได้ผ่านประสบการณ์การเทรดได้ cash แล้วอย่างสม่ำเสมอนะ มันจะส่งผลต่อจิตใจ อธิบายง่ายๆ มันเหมือนกับว่าสมมติเราโอนเงินเข้าไปเทรดก้อนหนึ่งแล้วเราเทรดแล้วเราโดน stop loss สัก4 5 6 ที แล้วเงินมันเห็นตัวเลขที่มันหายไปเยอะอะเคยเป็นไหมออเดอร์หลังจากนั้น มันจะทำให้พอร์ตอะหายไปเพิ่มเร็วมากเลย ภาวะเนี้ยเป็นภาวะตอนเราเข้ามาเทรดใหม่ๆ ซึ่งกูก็เคยเป็น แล้วยิ่งในพอร์ตแบบ Forex ในพอร์ตทองคำเนี่ยค่ะสมมติใส่เข้าไปก้อนหนึ่งเช่น สมมติใส่เข้าไป30,000เหรียญ เทรดไปสัก5 6 7ไม้ สมมติโดน stop loss บ่อยๆ แล้ว30,000เหรียญแป๊บเดียวเหลือ18,000อย่างเงี้ย หลังจากนั้นนะมันจะหมดเร็วขึ้นอีก เพราะว่ามันเป็นการจัดการไม่ได้อะในเชิงจิตใจเราอะนั่นหมายความว่าเราจะเทรดเป็นอาชีพเนี่ยค่ะ เราจะต้องแยกเงินที่เราใช้จ่ายอะ ให้เป็นคนละก้อนกับเงินที่เราใช้เทรด เพราะสมมติถ้ามันต้องถูกถอนออกมาบ่อยๆ เราจะกระเพื่อมมากๆเลย ทีนี้คำถามคือแล้วสมมติถ้าเราวางแผนจะเป็น full time เราควรกันเงินออกมานานแค่ไหน เอาให้มัน safe safe ประมาณ 1 ปี สมมุติว่าเรา plan ว่าเราจะเป็น full time ใช่ปะเรากันเงินออกมาเพื่อสำหรับใช้จ่าย ในกรณีที่เราจะไม่มีรายได้นะนึกออกปะสมมติเราออกมาเป็น full time แปลว่าเราจะลาออกจากงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแปลว่าเราจะไม่มีรายได้อะเป็นระยะเวลา 1 ปี แปลว่าถ้าในระยะเวลา 1 ปี เรายังไม่สามารถเทรดได้อย่างสม่ำเสมอ เราจะไม่จำเป็นที่จะต้องถอนเงินจากในพอร์ตเทรดของเราออกมาใช้จ่ายเลย ถ้าเรามีการกันเงินหลังบ้านไว้แล้ว 1 ปี ทันภาพไหมกุ๊กเล่าตอนกุ๊กให้ฟัง กุ๊ก safe กว่านั้นอีก ตอนนั้นอะก่อนกุ๊กลาออกนะ กุ๊กหาทางที่จะมีรายได้ ถ้าเกิดกุ๊กลาออกอีกทางหนึ่งจากอะไรก็ได้ ให้ได้ก่อน กุ๊กถึงลาออก way ที่เราจะสามารถทำนะ ภายใต้การไม่เสี่ยงเลยสำหรับการฝึกไปเป็นอาชีพนะ ก็คือ 1 อยู่กับมันให้นานพอก่อนจนเราเห็นช่องทางที่เรารู้สึกว่าเรายืนระยะได้ อาจจะยังไม่ต้องทำกำไรได้มากๆนะแต่ว่าหมายถึงว่าเริ่มไม่ขาดทุนน่ะทันไหมคะกับอีกทางหนึ่งคือเราไม่ได้จำเป็นที่ต้องมีรายได้ทางเดียวถูกปะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีรายได้ทางเดียว การที่เราหาเงินได้หลายทาง มันคือ skill ในการหาเงินของเราอะเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำแค่อาชีพ full time เปล่าอะและถ้ายิ่งเราหาได้หลายทางเท่าไหร่ มันจะสนับสนุนให้เราทำอาชีพเนี้ยได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำเพราะเมื่อกี้กูพูดไปแล้วว่าภายใต้อาชีพนี้เนี่ยความสบายใจคือที่ตั้งของการทำอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืนนึกออกปะแปลว่าสมมุติเรามีรายได้หลายทาง เวลาเทรดอะแรงกดดันน้อยกว่าแน่นอน แล้วมันชิลกว่าในเรื่องจิตใจแน่นอน เว้นแต่ว่าเราจะไปบ้าๆบอๆเทรดแบบเยอะๆ over trade all in ของเราด้วยตัวเองอะด้วย nonsense เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นอะนึกออกไหมแต่คือแต่ละคนอะที่เข้ามามันทำกับตาลปัตรหมดไงเข้ามาปุ๊บก็จะ all in เข้ามาปุ๊บก็จะเทรดเยอะๆเข้ามาปุ๊บก็จะแบบเทหมดหน้าตักเพื่ออะไรอะให้มันเท่แต่ว่ามันไม่รอดเงี้ยหรอหรือยังไง มันคือ way ของการดูเท่อะแต่ว่ามันไม่ใช่ way ของอาชีพอะนึกออกไหมคะนั่นแหละ